โอ้ ฮาโอ ฮาโอ ฮาโอฮาโอละนอ อายบอกฮักกันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กลิ่นปลาแดกอายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอ เต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสานถ้าอายบอกว่าฮักกันต้องสอก ให้ผ่านวิชา หา จี
เป็นไห้เต้นกระเทยไทยบันแพงนี่ละเมาแล้วว่าเบิ่งเจ้าของนั่นนะ จะเป็นนอนสลอดเสลียดยุ่นสารากันแจใดแน่บู นั่นแหละพี่น้อง มาสังกัดสาวน้อยลำเพิ่นเอก
สั่งเว้ย
โอ้ยแต่ว่าเป็นไข่ว่าตกใจเลยหรอก
สั่งเว้ย
มึงว่าแม่มึงขี่ขี่เถียง บ่สู่แม่แม่กู มึงมึงมึงหูจักบ่ว่าแม่กูเป็นกะกะ กะลีเก่า มึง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 หูจัก จ่ายแม่กูว่า
โอ้
มึงหูจัก ลบปอดแหกวันนี้
ไม่อย่างอ่ะ โอ้ย ภาษาแม่มึงเป็นกะหรี่แม่กูกับเป็นแม่เราคือกัน
แน่
มึงเกมมึงบอกแม่มึงมาตีกับแม่กูด้วย
อ้าว เล็กหน่อยมูนี่ไหม
แน่จริงแม่มึงกล้าลูบหัวแม่กูบ่
อ้าว
เก่งกว่าเอา
เฮ้ยภาษาหลอดปอดแหกนั่นน่ะ
อ้าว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 
จะไปวางสั่น
อีห่านี่บอกจะมาดูถูกกูบาเนี่ยเอาตั้งแต่เกิดไม่ใหญ่มาเนี่ยกูบ่เคยยานผู้ใดเด้อกูบ่เคยยานผู้ใดเด้อกะเล่าแม่มึงกูสิยานตีซ้ำเนี่ยฮะปัดเตอมึงว่ากูเป็นไผฮะน่ะโอ้โทษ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 
จะไปวาง จะไปหาเห็ด ปาด
มึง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 เห็นบ่แม่มึงบ่ปกติแม่กูขึ้นดอกอ้าว
เอ้ ย ลองมึงเสร็จแล้ว
ผู้ใดว่า ผู้ใดว่าเปียงกูสิบกาเปียงกูสิบกา
ปัญญาอ่อนว่ะ
เอาอีฮานี่เราซาเด็กน้อยบาดเหนียว
เปียงกูสิบกา เปียงกูสิบกา
เอามึงจะมาซาเด็กน้อยภาษาเด็กน้อยเราซ้ำนี่แหม่มึงน่ะคนที่สอนลูกสอนแต่ว่ามึงลูกมึงเบาจังไหนมีสมาคารวะบ่อีบอยไอ้ผีมึงมึงจะมากระดอกกระเดียแต่บาดเหนียวภาษาเบาซ้ำนี่มันก็จะมาสิศูนย์หักศูนย์เน่ไปเอากูว่าได้ซาคนง่ายๆได้ครับว่าจะเป็นกูว่าซาคนได้ขนาด
สิริเบิงง่วง ตาเลย ปาด พ่อใหญ่หลอด
พ่อกับพ่อมาดิแม่เออ
จะมาซ่าเด็กหน่อยครับเด็กหน่อยแน่เถอะ
มันได้กูไม่มันมากูปอนแหง
เจ้าเฒ่าบ่แห้งเลยในไปซ่าเด็กหน่อยเว้ากัน
มันมากูปอนแหงแม่
เจ้า ซ่าพ่อจำนี่ตีซ่าพ่อจำนี่ตี เด็กหน่อยมันหน่อยจะพ่อมัน
เอากูอีหลีตีบ่อย ตีบ่อยตีบ่อย ตีบ่อยเจ็ดแม่มีหาไปเนี่ย ว้ายมาสีตัวอีหาขี้มึงมาเบิ่งเนี่ยอีแห้งกินข้อเมือง
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมฝากไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆเนาะทุกๆ รูปแบบการแสดงครับแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์รวมกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิต
ว่าฉันเราเล่นน่ะดีแล้ว
เป็นยังอ่ะ
เขาเรียกว่าชาววัง
โอ้ พ่อขุนบอก
แมน
อืมอุปาททำไมคะ
เลิศเนาะ
เอาเลิศจะนะ